เข้ามาเข้ามา
ครับ ของ ขาเวลาขาไก่นิดนึงนะครับ
พอฉัน
การลำเตี้ยนี่นะครับเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชุมชนโนนทันของบ้านโนนทันนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับก็คือคุณแม่นิ่มนวลนะครับคุณแม่นิ่มนวลเป็นผู้ก่อตั้งคณะลำเตี้ยฟ้อนเตี้ยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็คงยังมีนะครับโดยมีคุณแม่สลักอินเซียนะครับเป็นผู้ดำเนินการของการฟ้อนเตี้ย
เอาจำนี่ละเนาะแม่
แล้วก็มีหลายต่อหลายคนนะครับที่ชาวชุมชนโนนทัน เป็นหมอลำเป็นผู้รับผู้ฟ้อนนะครับ สำหรับลำเตี้ยนี่นะครับอาจจะเป็นการแสดงแบบลักษณะของการ ในบ้านห้องนะครับเพื่อนว่าใจปัญญาด้วยกันรับรับใจปัญญาเกี่ยวกันใส่กันในสมัยแต่ก่อนๆนะครับ
แม่เขามาแม่แม่ มา เอาล่ำแม่ล่ำแม่แม่ ล่ำไปฟังแน่แม่ล่ำไปฟังแน่
เอาแม่เอา
เอาแม่ล่ำ เอาล่ำเลยแม่
แม่แม่แม่เลย แม่เลย
เนี่ย ล่ำรถแม่ล่ำเลย ฟังเด้อบ้านนนทันของบ้านนนทันจังหวัดขอนแก่นเฮามีลำฟ้อนเตี้ยมาตั้งแต่เดิมดัง ที่สิมาลงกวางมาเอาสาวสมัยนั้น ขั้นพ่อถึงเดือนหาหมดสงกรานต์พากันมวน บ่ได้เฮ็ดเวียกบ้านสามมื้อสี่ คือให้มีแต่เล่นเป็นเหตุประเพณี ผู้บ่าวมีคำพญากล่าวมาลำเตีย แท่นเต้าเดียวเสียงกันเว้าใส่กันเกินว่ามวน ลำพญาเมากะเกี่ยวสาวกะเย้ยก็เลยฟ้อนเข้าใส่กัน คนรุ่นใหม่มาสอคนอนุรักษ์ของดี ลำเตียมีมานานเลยสาลือลังกอ
ครับผมพระอาจารย์ใกล้มาแล้วนะครับวันนี้ขอขอขอเรียนเชิญนะครับอันลำเตี้ยที่มีเวลาอยู่เด้อให้เวลาอยู่แต่แต่ตอนตอนตอนนี้ขอขอขอเชิญครับ ที่ลานฟุก ทางนี้เลยนะครับ ลำเตี้ยเลย
แต่งห้องใส่เสื้อนาลีซ้อนอยู่ท่าละลี
โอ้พี่เอ้ยอันว่างัวควายนี่มันเป็นของถูกแต่ลางขั้นมันถูกนอกบ้านบัวยานละเขา น้อ ให้มีเคียแล้วพระสงฆ์หาแต่ข้างใส่อายผู้มีแต่ข้างเอาเคียน้องใส่นำ
หลานางเอ้ย หลานางเอ้ยอายบ่มีสวนกล้วยจึงได้อวยหาตอง อายบ่มีพ่อสองด้วยเวียนหาน้อง เวียนหาน้องมอมอมจอบจอบคือจังไก่จอบเล่าเห็นเขาบ่อยาก
โอ้ยพี่เอ้ยอันว่าแนวใส่นี่ ใส่นี่ตัวเป็นตลกเก่งจิตใจเจ้าหามีซ่อนไปดินแผ่ลมยานผสมความเบาเอาเอาตั้งแต่ปากหักแต่ยามอยู่นี่นี่แล้วบ่ห่วงนำ
หลานางเอ้ยหลานางเอ้ยข้ามันอายได้น้องเขาและน้ำบ่ให้เต้าต่ำตักหลัวและเปิ้นบ่ให้เครื่องมือน้องให้เครื่องมือน้องตั้งแต่หวีกับแหวน นอกจากนั้นให้เคียงอายแต่ผู้เดียวให้เคียงอายแต่ผู้เดียว
เอาพี่ไอ้อย่ามาตีแถลงเมาเอาเอาอยากอยาก หักแต่ยามอยู่นี่นี่แล้วบ่ห่วงน้ำ
หลานางเอ้ยเจ้าผู้เสือศาสตร์น้ำก็สร้างใหญ่ใส่เย็น ไผเด้น้อสิได้เป็นคนตักหอมมานางมาไว้ เจ้าผู้เหี่ยวน้ำไม่ลำเงาไปสู่ท่านที่ให้หลายตื้อแสนหาบ่ต่อเลย
โอ้พี่เอ้ยน้องนี่คิดต่ออ้อยอ้อยกะเล่าเป็นเล่าคิดต่อแซงกับเป่ากะเล่าเป็นต่อไข่หันมาคิดต่อไม่ไม่กะเล่าเป็นผีคิดต่อไส้ผู้นี้พะเรามีเมียซ้อน
หลานางเอ้ยพ่อแต่เหลียวเห็นหน้าสาวนางยิ้มมาไกล อดเด้อใจเมื่อเต้นเห็นหน้ายันมักสาวอายมักน้องมักทั้งเล่าคิงสวยมือผมดำคิ้วปากคองมักทั้งทรงวาดเว้าของเจ้าคือผู้แนว
ผู้ใดสอยเป็นมาเลยเด้อ
โอ้ยพี่เอ้ยคำโบราณ เพิ่นว่าว่าลมปากผู้ใจหวานคือน้ำตาลใส่ขาวหลอกว่าอย่าให้ตายย้อน
ลานางเอ้ย ลานางเอ้ยคันเจ้าได้ขี่สร้างตั้งหนเป็นพญา อย่าตะลืมเสนาหยางน้ำห้อยสร้าง คันได้กินปลาแล้วลืมกูก็เฮาคนบัดปลาปลาขาดของยังสิได้ว่าคนโก
แม่แหลมมารับจากขอนแม่เห็นว่ากระไดซอยกันจ้า